สวัสดีครับ อยู่ในช่อง Theycallmepete นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว รถบรรทุกอีกเช่นเคยนะสำหรับรถบรรทุกในครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นรถบรรทุก Isuzu เหมือนเดิมนะซึ่ง Isuzu ยอมรับเลยว่าปีนี้มาเยอะจริงนะครับปี 64 ปี 64 ที่ผ่านมาก็ไม่ใช่ 64 เอาใหม่ ปี 65 ที่ผ่านมาเนี่ยก็มาเยอะจริงๆนะครับซึ่งในคลิปที่ผมถ่ายวันนี้เนี่ยก็ถ่ายในปี 65 นะครับสำหรับ คลิปรีวิวคลิปนี้เนาะ นี่ก็มากับเจ้า isuzu DECA FXZ 360 ตัว The New แล้วก็จะเป็นตัวใหม่ แต่ตอนนั้นคือน่าจะเป็นตัวธรรมดาแหละนะ ตอนที่คลิปลงนะครับ คลิปน่าจะลงปี 66 แต่ผมถ่ายเมื่อปี 65 ถ่ายตอนธันวาคมนะ ให้ดูได้เลย 18 ธันวานะครับ ก็ เราถ่ายกันคลิปนี้นะ <laughs> ก็ยามค่ำคืนเลยนะ ตอน เกือบจะเที่ยงคืนแล้วนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไม่เกริ่นกันมากแล้วกัน เราขอมาดูรายละเอียดกันก่อนเลยแล้วกัน เอ๊ะขอพูดอีกนิดนึง คันนี้หลายคนอาจจะดูคุ้นๆนะว่า เฮ้ย เคยถ่ายซ้ำเปล่าเคยถ่ายไปแล้วหรือเปล่านะ เพราะว่าในเมื่อเดือนประมาณ ผมลงคลิปคันนี้น่าจะเดือนตุลานะครับ เดือนตุลาที่ผ่านมาผมเพิ่งลงคลิป ในตอนนั้นก็คือ จริงๆคลิปนั้นเราถ่ายตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วนะครับ แต่เรามาลงเดือนตุลาเพราะว่าตอนแรกคิดว่าลูกค้าจะ ออกมาใหม่นะสรุป ลูกค้าหายไปนานมากแล้วเลยก็ลงคลิปนั้นไปนะครับ เพราะว่าตอนนั้น isuzu เนี่ยเขาเปลี่ยนไฟหน้าเป็นตัวนี้แล้ว คือลูกค้าอันนี้ผมได้เคยพูดในคลิปนั้นไปแล้วนะว่าลูกค้าเจ้าเนี้ยเขาออกรถทั้งหมด 4 คัน คันแรกเขาผมก็ถ่ายลงไปแล้วเพราะคันแรกเขาสเปคไม่เหมือนกับคันนี้ คันที่ 2 สเปคก็กระบะก็จะเตี้ยลงมาใช่ไหม คันที่ 3 สิ่งที่ไม่เหมือนกันเลยก็คือเปลี่ยนไฟหน้าใหม่แล้ว <laughs> เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ก็สำหรับเจ้า isuzu ตัวนี้ นะก็เราก็ถ่าย 3 คลิปเพราะว่า 3 คันมันไม่เหมือนกันเลยอะเอาจริง คันที่ 4 นี่รอลุ้นว่ามันจะเหมือนกันไหมถ้าเห็นคลิปนี้ตอนถ้าเห็นภาพตอนรถออกแล้วมันมีอยู่2คันที่ออกในคลิปนั้นน่ะแปลว่ารถคันนี้ทำเหมือน 2 คันนั้นน่ะทำเหมือนกันนะครับ นี่คันนี้ที่เราถ่ายเพราะว่ามันเหมือนกับคันที่ 2 ที่เราลงเมื่อเดือนตุลาทั้งหมดนี่แหละแต่แค่เปลี่ยนเป็นตัวใหม่เรียบร้อยเรื่องไฟหน้านะเราเลยก็มาถ่ายให้ดูกันเนาะและจุดที่แตกต่างกับตัวคันที่ 2 ก็จะเป็นตัวของ หลังคาเก๋งมีติดไฟ LED เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมป้ายไม้ของลูกค้านะเพราะตอนแรกลูกค้า คันแรกกับคันที่ 2 เขาจะไม่เอาป้ายไม้ มาเลยก็เอ้ยเขาเหมือนก็น่าจะเหมือนน่าจะแบบเฮ้ยงั้นใส่ป้ายไม้ดีกว่านะจะได้แบบ เห็นชื่ออย่างชัดเจนนะครับ โอเคเราเกริ่นมาแค่นี้เรามาดูรายละเอียดของตัวรถกันก่อนเลยละกันนะตัวรถเนี่ยเมื่อเรามามองของตัวกันชน กันชนก็จะเป็นกันชนชุบโครเมียมทั้งหมดเลยเป็นกันชนชุบนะพร้อมมีติด กรอบที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ กรอบที่ติดแผ่นป้ายทะเบียน แล้วก็เป็นกันชนแบบเงานะชุบอยู่แล้วตามที่เราพูดไปตอนแรกเป็นกันชนยื่นเลี่ยมย้ำก็จะเป็นกันชนที่มีการยื่นออกมาเรียบร้อยแล้วนะยื่นแล้วก็เลี่ยมย้ำนะครับ แล้วก็มีติดตะแกรงตาไฟหน้านะแล้วก็ มีไฟตรงนี้นะครับเป็นไฟ Isuzu LED Tech นั่นเองก็จะเป็นไฟแบบตัวใหม่ที่ทาง Isuzu ให้มาติดรถแล้วนะครับสำหรับไฟตัวนี้ แล้วก็เบ้าบันไดคันนี้เป็นเบ้าบันไดแบบสแตนเลส นั่นเองเนาะก็จะเป็นเบ้าแบบนี้นะครับ นี่ เบ้าสแตนเลสเพราะมีไฟส่องสว่าง LED อยู่ตรงนี้ตามที่เราพูดกันทุกคลิปนะถ้าคนไหนดูคลิปผมรีวิวก็จะพูดทุกคลิปเลยว่าเพื่อส่องสว่างเพื่อให้แบบไม่ว่าจะฝั่งคนขับหรือฝั่งคนนั่งเนี่ยสามารถขึ้นได้โดยเห็นบันไดนะในที่มืด แล้วก็คันนี้กาบประตูก็จะเป็นกาบประตูแบบ เงา เห็นไหมคันนี้จะเป็นกาบประตูแบบเงานะพร้อมแคปหลังเก๋งแคปหลังเก๋งก็เปลี่ยนเป็นแบบเงาเหมือนกัน นี่ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์ก็จะเป็นแบบเงา นี่ ขากระจกกรอบกระจกเป็นแบบชุบโครเมียมพร้อมติดกระจก ถ้าจำไม่ผิดเขาเรียกกระจกนาซาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับทั้ง2บานหรือ2ฝั่งฝั่งนี้ก็ติด นะ นี่นะก็จะเป็นอย่างนี้ แต่เรารีบไปดูกันเลยดีกว่านะ คือกลางคืนอะอากาศหนาวๆผมกลัวนะเป็นคนขี้กลัวอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้ก็เป็นกระทะเดิมติดรถนะก็จะเป็นกระทะ สีเงินธรรมดาพร้อมมีติดตรงนี้นะครับ ดุมล้อพ่นสีแดงยางที่คันนี้ให้มาเนี่ยก็จะเป็นยางยี่ห้อ Bridgestone รุ่น Ecopia R159 นั่นเองนะมาของถังน้ำมันถังน้ำมันเป็นถังน้ำมันติดรถเลยก็เป็นถังน้ำมันความจุอยู่ที่370ลิตรพร้อมติดตะแกรงสแตนเลสเข้าไปนะครับ ไฟข้างก็เป็นไฟแบบธรรมดานะไม่ใช่ LED เรามามองตรงนี้ ตรงคันนี้นี่บังโคลนให้มาเป็นบังโคลนอลูมิเนียมนะครับสำหรับ คันนี้คือเป็นสเปคมาตรฐานของอู่เราอยู่แล้วว่าถ้าต่อรถอู่ธวัชชัยเนี่ยก็ เราจะติดบังโคลนอลูมิเนียมให้นะยกเว้นลูกค้าบางเจ้าที่จะแบบ เฮ้ยเขาไม่อยากได้อลูมิเนียมเขาอยากได้สแตนเลสหรือไม่ก็เหล็กเนี่ยอันนี้ก็สามารถบอกมาได้เหมือนกันนะเราก็จะจัดให้นะครับแต่สเปคตามที่เราเสนอให้ตอนแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นสเปคแบบ บังโคลนอลูมิเนียมซึ่งรถคันนี้ก็เป็นบังโคลนอลูมิเนียมเหมือนกันนะ เมื่อเรามามองอาจจะมีลมมานิดนึงนะเพราะว่าตอนนี้คือ ลมก็มีแรงเหมือนกันนะ <laughs> พูดวานิดนึงเพราะว่าตอนนี้คือตอนเที่ยงคืนแล้วอะคือทุกคนเขาหลับกันหมดแล้วอะผมไม่อยากพูดเสียงแบบรบกวน <laughs> คนที่นอนอยู่ตอนนี้นะ โอเคเรามาดูความยาวของตัวรถกันเลยดีกว่านะความยาวคันนี้เนี่ยตัวแม่นะครับความยาวอยู่ที่6เมตร30กว้าง2เมตร55ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็สูงเมตร70นะครับสำหรับรถคันนี้ นี่ เมื่อเรามามองก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะของตัวแม่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ เรามามองไฟกันเลยดีกว่าไฟท้ายเนี่ยไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้าย LED พร้อมกรอบสแตนเลสนะครับพร้อมมีไฟถอยหลังมีกรอบที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนอยู่ตรงนี้นั่นเองเนาะ เมื่อเรามามองของตัวพ่วงตัวพ่วงนี่ก็จะมีการ paint นะครับคันนี้มี paint นะเป็น paint ลายมังกรนั่นเองนี่นะ มังกรแล้วครับแล้วก็มีคาบแก้วอยู่ด้วย นะก็คือเหมือนคันที่2ที่เขาออกไปก่อนหน้านี้เลยนะครับสำหรับรถคันนี้ นี่เรามามองข้างหลังข้างๆด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับเฮ้ยตัวแม่ผมลืมพูดสเปคยางเดี๋ยวผมไปพูดฝั่งนู้นแล้วกันเดี๋ยวผมมาพูดสเปคยางของตัวพ่วงก่อนเลยแล้วกัน สเปคยางนะครับตัวพ่วงเนี่ยคันนี้ที่ทางอู่ติดไปให้นะครับก็จะเป็นยางยี่ห้อ Double Coil รุ่น RR 680 ขนาดหน้าใหญ่ที่ 11 R 22.5 นะพร้อมกับกระทะล้อพ่นสีเงินนะแล้วก็ดุมล้อพ่นสีแดง บังโคลนก็เป็นบังโคลนอลูมิเนียมเหมือนกันนะสำหรับรถคันนี้ นี่บางตัวพ่วงเนี่ยจะเป็นบังโคลนอลูมิเนียมทั้งคันนะ กันข้างสแตนเลส นี่ส่วนสเปคความยาวของตัวพ่วงเนี่ยพ่วงยาวอยู่ที่ 7 เมตร กว้าง2เมตร50 สูงเมตร70นะสำหรับตัวนี้กว้างน่าจะ2เมตร55ถ้าจำไม่ผิดไม่2เมตร55ก็2เมตร50นี่แหละเนาะสำหรับสเปคของตัวพ่วงคันนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย เมื่อเรามามอง ข้างหลังเนี่ยข้างหลังของตัวกันชนนะครับกันชนก็เป็นกันชนสแตนเลสนะที่เราให้ไป พร้อมมีติดไฟเบรก LED เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไฟถอยหลังแบบ LED พร้อมกรอบสแตนเลสนะกรอบของไฟเบรกไฟข้างก็เป็นไฟข้างแบบธรรมดานั่นเองนะ วันนี้อาจจะไม่ค่อยคึกนิดนึงเพราะว่าอากาศเย็นอะง่วงๆ <laughs> เริ่มง่วงนะเลยก็รีวิวจะไม่ค่อยคึกเหมือนคลิปอื่นๆก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น กล่องเก็บของนะครับนี่กล่องเก็บรางเครื่องมือ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ ตัวแม่เมื่อเรามามองก็จะเป็นอย่างนี้ด้านหลังอีกฝั่งหนึ่ง ตัวพ่วงอีกฝั่งหนึ่งถ้ามองก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลยก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็กันข้างคันนี้ก็จะเป็นกันข้างแบบสแตนเลสนั่นเองนะของฝั่งนี้พร้อมกล่องเก็บ รางเครื่องมือรางเครื่องมือก็จะเป็น อย่างนี้นะครับของตัวแม่พร้อมกล่องเก็บแบตเตอรี่ ยางคันนี้เนี่ยที่ทาง Isuzu ติดให้กับโรงงานเนี่ยก็จะเป็นยางยี่ห้อ Bridgestone รุ่น Ecopia R159 ขนาดหน้ายางเนี่ยอยู่ที่ 295/80 R22.5 นั่นเองเนาะ นี่คือสเปคของยางคันนี้ เมื่อเรามามองมุมนี้ผมว่าคันนี้มันก็สวยนะเพราะเป็นคันนี้เน้นธีมสีแดงนะครับแดงแรงฤทธิ์ นะสำหรับรถคันนี้ ไฟ LED จำนวนทั้งหมด14ดวงนะครับข้างบนโอเคงั้น เราขอขึ้นไปบนภายในรถกันเลยดีกว่านะครับว่าภายในรถคันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะ เห็นไหมแดงแรงฤทธิ์เลยสำหรับแรงคันนี้ เมื่อเราขึ้นมาภายในรถกันแล้วเนี่ยคันนี้แปลกนะตัวติดขึ้นมามันต้องมีแบบ เบาะนั่งแบบ Air Suspension Driver นะคือคันนี้เป็นเบาะนั่งแบบถุงลมนะครับ สำหรับเบาะที่เรานั่ง และประเด็นคือสีกางเกงมันก็เข้ากับธีมรถเหลือเกิน <laughs> สีกางเกงเข้ากับธีมรถมากนะสีแดงนะครับผม <laughs> บังเอิญอันนี้บังเอิญอันนี้ไม่ได้เตรียมกันนะ ไม่ได้เตรียมแบบไม่ได้ <laughs> คือเพิ่งมาสังเกตเมื่อกี้แล้วเสื้อก็สีเหลืองเชียวนะเหมือนสีตกเลยแต่จริงๆไม่ใช่นะมันเป็นสีอย่างนี้อยู่แล้ว ภายในรถก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่พวงมาลัยเป็นแบบมี SRS Airbag เรียบร้อยแล้วนะครับมีถุงลมก็มีมาให้เนิ่นนานแล้ว เรือนไมล์เป็นแบบธรรมดานั่นเองนะ นี่แล้วก็มีพวกแบบวิทยุปรับแอร์อะไรคุ้นเคยเนาะเปิดไฟฉุกเฉินเปิดปุ๊บก็ติดเลยอู้ติดบนหลังคาด้วยนะครับ นี่ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่ข้างในเบาะ3ตัวเหมือนเดิมเป็นเบาะหนังน่าจะหนังสังเคราะห์นะเนี่ยผมว่านะ แล้วก็ที่นอนเก๋งข้างหลังซึ่งนอนสบายมากนะ ใหม่ก็จะมีเรื่องของไฟ LED ที่อยู่ข้างบน นะก็จะเป็นไฟแบบนี้หรือถ้าคนไหนไม่ชอบก็เปิดไฟดวงน้อยได้นะครับดวงน้อยก็มีติดเหมือนกัน แล้วก็ isuzu ตัวใหม่เนี่ยก็จะมีเรื่องของนี่ อันนี้สวิตช์อันนี้ยังไม่ได้ติดติ๊กเกอร์นะครับเพราะว่ารถยังไม่ออกนะรถเราจะติดติ๊กเกอร์ตอนวันเก็บงานนะ อันนี้ USB 5 โวลต์ 24 แอมป์โอ้โห <laughs> นะครับก็เยอะนะ นี่ก็เป็นชาร์จโทรศัพท์ได้นะหรือชาร์จกับที่จุดบุหรี่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเรามามองของตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นก้านยกดัมซึ่งคันนี้จะเป็นก้านยกดัมแม่ลูก อันนี้ก็จะเป็นสวิตช์นั่นเองนะว่าเป็นสวิตช์ที่จะให้ยกดัมแม่หรือยกดัมลูกถ้ายกดัมลูกก็ต้องยกขึ้นถ้ายกดัมแม่ก็เอาลงอย่างนี้นะครับ ก็ อันอย่างนี้เลยกุญแจหรือแกจุนนะครับ <laughs> เรียกชื่อจะเป็นเกาหลีเลย กุญแจก็เป็นอย่างนี้นะครับทรงแบบดั้งเดิมเลยนะสำหรับกุญแจตัวนี้ แล้วก็ไฟนะครับสวิตช์อยู่ตรงนี้ก็เปิดได้สว่างไสวกันเลยทีเดียวเชียว นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราขอจบคลิปนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ย ถ้าคนไหนนะสนใจอยากจะต่อรถบรรทุกไม่ว่าจะเป็นรถดำไม่ดำรถเทรลเลอร์รถพื้นเรียบรถหัวลากเอารถมาเพิ่มคานเอารถเก่ามาทำใหม่เราก็รับทำหมดนะโอเค แล้วก็มาคันนี้เนี่ยคันนี้คือลูกค้าบรรทุกพวกพืชพวกแบบหินดินทรายนะสำหรับรถคันนี้ก็เป็นแผงพรีเมียมเสาในก็เป็นสเปคแบบ จัดเต็มเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ แล้วก็ถ้าคนไหนสนใจนะสามารถติดต่อได้เลยนะครับที่ทางแฟนเพจ Facebook หจก.อุทวัชชัยการช่าง1997หรือจะเบอร์โทรที่ให้ตอนจบคลิปก็สามารถโทรมาได้เหมือนกันนะเพราะว่าเบอร์โทรเนี่ยก็จะ มีพ่อผมคอยรับสายอยู่นะครับผมถ้าคนไหนโทรมาอยากโทรมาเลยเนี่ยก็สามารถโทรได้เลยนะเพราะว่าพ่อผมก็เป็นคนที่แบบคุยงานเองอะไรเองหมดนะโอเคสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ไว้ทำการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว bye bye see you again next time.